Ford Mustang ห้าจุดศูนย์ GT V แปด นะครับ ตัว สองพันสิบหก มาเพิ่มเป็นรีโมทสตาร์ทแท้ของตัวนอก USA นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมแบบนี้นะครับ สตาร์ทก็คือแอร์ทำงานรอเย็นฉ่ำก่อนขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวสาธิตการสตาร์ทให้ดู ล็อกหนึ่งครั้ง สตาร์ทสองครั้งครับ รถก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ ก็คือแอร์ทำงานรอนะครับ ไม่มีกุญแจไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับ คันนี้เป็น ห้าจุดศูนย์ GT V แปด นะครับ ดูเลยครับหล่อๆเลยนะคันนี้ กรณีไม่มาขึ้นรถ สิบห้า นาทีดับเองอัตโนมัตินะครับ มีกุญแจก็คือสามารถเปิดประตูล้วงเปิดได้นะครับ เข้ามาตัวรถ กุญแจเดิมลูกค้า สองพันสิบหก ก็จะเป็นโฉมนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นโฉมมาแตงปัจจุบันนะครับ ตอนขึ้นมาแอร์ทำงานรอนะครับ เย็นฉ่ำก็คือระบบความปลอดภัยรถก็จะแจ้งเตือนนะครับ ให้กดปุ่มสตาร์ทถึงจะขับได้ ตอนนี้เกียร์ถูกล็อกนะครับ เข้าไม่ได้ พวงมาลัยก็ถูกล็อกเช่นกัน เรา on สวิตช์หนึ่งครั้ง ระบบทุกอย่างก็จะเข้ามาทำงานได้ปกติแล้วครับ สามารถขยับพวงมาลัยได้ หรือเข้าเกียร์ได้นะครับ เข้าได้ละนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ท่านไหนสนใจสอบถามได้เลยครับ แอร์เย็นฉ่ำรอก่อนขึ้นรถนะครับ